สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กรมอุตุประกาศอีกเตือนพายุฤดูร้อนพรุ่งนี้เจอแน่10 จังหวัดยังหนักระวังฝนฟ้าคะนองภาคเหนืออีสานภาคกลางและภาคตะวันออก วันที่3 มีนาคมกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบถึงวันที่4 มีนาคม 2564 ฉบับที่ 7 ลงวันที่3 มีนาคม 2564 ระบุว่าในช่วงวันที่ 3-4 มีนาคม 2564 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยโดยจะมีผลกระทบดังนี้ในวันที่3 มีนาคม 2564 ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ตากแพร่น่านและอุตรดิตถ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยชัยภูมิหนองบัวลำพูและนครราชสีมาภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์สระบุรีอุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีและพระนครศรีอยุธยาภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดวันที่4 มีนาคม 2564 ภาคเหนือจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์และตากภาคกลางจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประชาชนสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงประกาศณวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 17 นาฬิกา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ